สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แพท-แอฟประกาศลั่นไม่คิดแย่งคนรัก แมทถึงกับหน้าชาหลังแพท ณปภาประกาศไม่คิดจะแย่งแฟนแอฟต้องบอกเลยว่าหลังจากที่คุณแม่สายสตรองอย่างแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญได้ออกมาประกาศหย่าขาดกับอดีตคนรักอย่างสงกรานต์ เตชะณรงค์นั้นก็ดูเหมือนว่าสาวแอฟนั้นจะสวยวันสวยคืนเพราะไม่ว่าจะแต่งตัวหรือทำผมอย่างไรก็ดูเป๊ะปังไปทุกชุดเห็นแบบนี้แล้วคงต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่โชคดีในเรื่องของความรักแต่เรื่องของการงานนั้นปังสุดๆสาวแอฟนั้นก็ได้กลับมารับงานละครอีกครั้งในรอบหลายปีเลยก็ว่าได้ทำเอาเป็นที่ฮือฮาอยู่พอสมควรทั้งนี้สาวแอฟยังมีงานประจำอย่างการอ่านข่าวอีกด้วยล่าสุดทำเอาชาวเน็ตประทับใจสุดๆหลังแพท ณปภาตันตระกูลพิธีกรร่วมของสาวแอฟได้ออกมาพูดกลางรายการว่าต่อให้แฟนพี่แอฟคนใหม่หน้าตาดีแค่ไหนแพทอยากได้แค่ไหนแพทก็จะยับยั้งชั่งใจต้องคิดไว้เสมอว่าไม่ได้หรอกพี่แอฟต้องมาที่หนึ่งทำเอาพิธีกรร่วมรายการถึงกับถูกใจกันอย่างแรงเลยทีเดียวหากพูดถึงรักใหม่แอฟนั้นแอฟ ทักษอรเปิดใจครั้งแรกหลังลือมีรักครั้งใหม่เผยมีสเปคหากดีคงรู้เองเมื่อถามว่าในส่วนของปีใหม่เชียร์ให้เธอมีแฟนใหม่ไหมแอฟบอกเลยปีเขาเชียร์หมดค่ะและไม่เพียงแค่นั้นเพราะเขาข้ามสเต็ปมีน้องเลยค่ะแม่ก็บอกว่าลูกใจเย็นๆแค่สเต็ปมีแฟนก่อนเรื่องสเปคก็ไม่มีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วพอยิ่งโตขึ้นก็ยิ่งไม่กล้ามีรู้สึกว่าถ้ามันดีด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาเราก็คงรู้สึกได้เองว่ามันดีค่ะแอฟยังบอกอีกว่าในส่วนของปีใหม่ด้วยความยังเล็กก็อาจจะไม่ได้มองไปถึงขนาดว่าเป็นแฟนแล้วจะต้องแต่งงานท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ